ผมเดินทางมาจากกรุงเทพ แล้วก็พอดีว่าเราทราบว่าที่เนี่ยมีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวซึ่งได้ยินมานานแล้วครับอาเจก
อ๋อ ครับ
แต่ไม่เคยมาวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาทีนี้อยากมาถามประวัติที่ศาลเจ้าแห่งนี้
ครับ
สร้างมากี่ปีแล้วครับ
ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างมาเนี่ยเกิน400 ปีแล้วล่ะ
โอ้
เพราะว่าคนจีนฮกเกี้ยนสมัยก่อนที่ เดินทาง
ครับมาที่นี่
มาที่นี่
แล้วมาสร้างศาลเจ้าเอาไว้
ครับเข้าไปอยู่ที่นี่แต่คนจีนเนี่ยเข้ามาแล้วเขาก็เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ
ครับ
มาด้วยนะ
แต่ที่คนรู้จักทั่วประเทศเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
เจ้าแม่ ครับ
เรื่องราวของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนอาเจก
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยมีปัตตินีเนี่ยมีพระองค์เดียวเองอะที่เป็นองค์พระและร่างของท่านอยู่ที่เมืองปัตตานีนั่นกันองค์พระ ทุกศาลเจ้าเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนหมดประวัติอะไรอยู่เมืองจีนหมด
อ๋อเดี๋ยวนะศาลเจ้าที่เราเห็นกันอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยคือองค์พระเนี่ยมาจากประเทศจีนแต่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวคือองค์เดียว
ฮะ องค์เดียว
ที่เกิดขึ้นที่ปัตตานี
คือปัตตานี